โอเคครับมาข้อ 19 กันนะครับแผนภาพนะครับแสดง บางส่วนของอนุกรมการสลายตัวของยูเรเนียม 238 นะครับจนได้นิวเคลียสของ TH คืออะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับ 230 นะครับจงหาว่าปล่อยกัมมันตรังสีอะไรบ้างนะครับก็ดูตามนี้นะครับก็จะมีทิศทางบอกอยู่ใช่ไหมอย่างกรณีนี้นะครับเริ่มแรกตรงนี้ใช่ไหมครับยูเรเนียมตรงนี้นะครับมีเลขมวล 238 ใช่ไหมครับ step แรกออกมาเป็นไงครับลดลงมา 4 ใช่ไหมเลขมวลลดลง 4 นะครับเลขอะตอมลดลงไปเท่าไหร่ครับอันนี้ก็คือแกน x คือ z เนอะนะครับก็คือลดเป็นอะไรครับเป็น 4 ไป 2 step แรกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขียนตรงนี้ดีกว่า step แรกนะครับ A ก็คือลด 4 ใช่ไหม ตัวเลขอะตอมลด2อ่ะก็มีอยู่ตัวเดียวคืออะไรครับก็ต้องเป็นอัลฟาแน่ๆถูกไหมครับเพราะว่าอัลฟามัน 4 2 ใช่ไหมครับก็จะเขียนแบบนี้ step 2เป็นไงครับ เลขมวลคงที่ใช่ไหมแต่เลขอะตอมเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็เลขตัว Z ตัวนี้เพิ่มขึ้น 1 ก็เป็นอะไรแน่ๆครับเป็นเบต้าใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเบต้าก็คือถ้าสมมติเราจะเขียนเต็มๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรครับ2 3 4 9 10ใช่ไหมครับ สลายได้กลายเป็นอะไรครับ2 3 4เหมือนเดิมแต่เป็น9 1ใช่ไหมครับก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นลบ1เข้ามาก็คือเบต้านั่นเองโอเคนะฮะแล้วขั้นตอนในการอีกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ step 3ตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรครับ ก็เลขอะตอมเพิ่มขึ้นอีก1ก็เป็นเบต้าอีก1ตัวแล้วก็ตัว4เป็นไงครับเหมือนตอนแรกใช่ไหมครับเลขอะตอมลดลง4แล้วก็เลขอ๋อโทษทีครับเลขมวลลดลง4แล้วก็เลขอะตอมลดลง2นะครับ A ลด4 Z ลบ2นะครับก็แปลว่าอะไรครับ ก็เป็นอัลฟาอีก1ตัวงั้นสรุปนะครับจากการสลายตัวนี้ทั้งหมดนะครับก็เป็นไงครับ2อัลฟา2เบต้า ถูกไหมครับโอเควันนี้นะครับข้อ19อันนี้ก็แบ่งภาพง่ายๆไม่เพราะเราไม่ได้มีอนุภาคอะไรที่ซับซ้อนนะครับแล้วถ้าเกิดอะไรลดลง4แล้วก็อีกอันหนึ่งลดลง2มันก็อัลฟาแน่ๆใช่ไหมครับแล้วเบต้าก็แค่บวกลบ1ใช่ไหมยกเว้นมีโพซิตรอนนะครับถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นจริงๆนะก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะง่ายๆเนาะ